วิถีแห่งความสุขของคนเชียงราย สไตล์ Happy Workplace ได้ริเริ่มและดำเนินการขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช 2552 ถึง 2553 ที่ผ่านมา ภายใต้โครงการเสริมสร้างองค์กรสุขภาวะในจังหวัดเชียงราย โดยการขับเคลื่อนของคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ซึ่งมีสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงราย ร่วมเป็นภาคีเครือข่าย และได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ผ่านการจัดกิจกรรมรูปแบบต่างๆ และการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยเน้นกลุ่มธุรกิจบริการด้านการท่องเที่ยว ได้แก่ ธุรกิจโรงแรม ร้านของฝาก ธนาคาร และกลุ่มหน่วยงานอื่นที่สนใจ ทำให้ได้แนวทางในการสร้างองค์กรแห่งความสุขด้วย Happy Workplace ของคนเชียงราย ที่มีวัฒนธรรมแห่งการทำงานอย่างมีความสุขอย่างเป็นเอกลักษณ์ มีภูมิคุ้มกันทางสังคมที่สูงขึ้น มีจิตใจที่เข้มแข็ง และสุขภาพที่แข็งแรง พร้อมที่จะสู้กับทุกปัญหาในสังคมและวิกฤตทางเศรษฐกิจต่อไป โดยองค์กรแห่งความสุขที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นองค์กรต้นแบบแห่งความสุข 8 แห่ง ที่โครงการภาคภูมิใจได้แก่ โรงแรมอนันตราโกลเด้นไตรแองเกิลรีสอร์ทแอนด์สปา โรงแรมเดอะรีเจนต์รีสอร์ทแอนด์สปา โรงแรมเวียงอิน ร้านนันทวันของฝาก โรงงานผลิตน้ำพริกแม่มารสี โรงแรมบ้านหนาวดาวเดือน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาแม่สาย และธนาคารเกียรตินาคินสาขาเชียงราย ด้วยความศรัทธาในความสุขที่อยู่รายรอบ โดยเฉพาะที่ทำงาน ซึ่งเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง และยังเชื่อมั่นว่าความสุขสามารถแบ่งปันได้ จากความสำเร็จของโครงการในระยะที่ 1 ที่ผ่านมา ผลักดันให้เกิดแรงใจในการดำเนินโครงการในระยะที่ 2 ขึ้น โดยได้ขยายความสุขไปยังจังหวัดใกล้เคียงในเขตล้านนา แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มประกอบด้วย กลุ่มที่ 1 จังหวัดเชียงราย กลุ่มที่ 2 จังหวัดพะเยา จังหวัดแพร่ และจังหวัดน่าน กลุ่มที่ 3 จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงราย เป็นองค์กรหลักในการขับเคลื่อน ทั้ง 3 กลุ่ม จะเน้นให้ความสำคัญใน 3 ด้านคือ ด้านการพัฒนานโยบายโครงการ ด้านการพัฒนาเครือข่าย และด้านการพัฒนาองค์ความรู้ภายใต้แนวทาง ล้านนาล้านความสุขกับ Happy Workplace ด้านการพัฒนานโยบายโครงการ ดำเนินการจัดสัมมนาเปิดตัวโครงการใน 5 จังหวัดภาคเหนือตอนบน ประกอบด้วย จังหวัดเชียงราย พะเยา แพร่ น่าน และเชียงใหม่ โดยกลุ่มเป้าหมายคือเจ้าของกิจการ หัวหน้างาน ผู้ประกอบการที่สนใจเข้าร่วมโครงการ และผู้สนใจใหม่ การจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการ ซึ่งเป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากการจัดการสัมมนาเปิดตัวโครงการ โดยเชิญชวนผู้ที่สนใจที่จะนำเอาองค์ความรู้เกี่ยวกับ Happy Workplace ไปใช้ในองค์กรของตน ด้านการพัฒนาเครือข่าย ได้จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการให้กับคณะทำงานของภาคีเครือข่าย เพื่อชี้แจงนโยบายและแนวทางในการดำเนินโครงการ เป็นการกำหนดทิศทางในการดำเนินงานให้เหมือนกัน การจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้องค์กรต้นแบบ ประจำโครงการ ผ่านนิทรรศการ วิดีโอเว็บไซต์และอื่นๆ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจ และต้องการศึกษา และจัดแหล่งเรียนรู้ในสถานประกอบการจริง โดยจัดตั้งองค์กรต้นแบบในระยะที่ 1 ให้เป็นองค์กรต้นแบบที่สามารถเข้าศึกษาดูงานจากองค์กรภาคีเครือข่ายในระยะที่ 2 เพื่อจะได้รับประสบการณ์ตรง สามารถนำไปพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว ด้านการพัฒนาองค์ความรู้ ได้จัดทำองค์ความรู้เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติดีขององค์กรสุขภาวะ จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์รูปแบบต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติดีขององค์กรสุขภาวะจังหวัดต่อไป
สำหรับกิจกรรมในเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นั้น เราได้ให้ผู้ประกอบการนะครับ หรือว่าตัวแทนที่เข้าร่วมกิจกรรม ได้มีการนำเสนอความสุขผ่านรูปแบบหลาย ๆ รูปแบบ โดยเฉพาะรูปแบบการวาดภาพนะครับ ความสุขขององค์กรที่ตัวเองต้องการ โดยที่ให้ทุกคนระดมความคิดเห็นออกมาเป็นภาพนะฮะหลังจากนั้นให้แต่ละกลุ่มได้มีการนำเสนอความสุขออกมาให้กับเพื่อนๆ กลุ่มต่างๆ ได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับ ซึ่งจะทำให้เราค้นพบวิธีการทำงานที่มีความสุขของแต่ละองค์กร ซึ่งจนสามารถเราได้องค์กรที่เป็นองค์กรสุขภาวะต้นแบบในจังหวัดเชียงราย
จากผลการดำเนินโครงการที่ผ่านมา เราพบว่ามหัศจรรย์แห่งความสุขได้เกิดขึ้นแล้ว กับองค์กรต้นแบบของจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นองค์กรที่แม้รูปแบบการดำเนินงานจะแตกต่างกัน แต่สิ่งที่ได้รับเหมือนกันคือ ความสุข ความสุขที่สมาชิกในองค์กรทุกคนสัมผัสได้ และแน่นอน เราอยากจะแบ่งปันความสุขนี้ให้แก่คนล้านนา โดยเจตนารมณ์ตามแนวทาง ล้านนา ล้านความสุขกับ Happy Workplace
Happy 8 Happy 8เคล็ดลับ8ข้อจำง่ายๆความสุขนั้นมันอยู่ไม่ไกล มันอยู่ที่ใจเราเอง หนึ่งสุขภาพแข็งแรง แข็งแกร่งทั้งกายและใจ สองเอื้อเฟื้อกันไป แบ่งปันน้ำใจให้กัน สามรู้รักสามัคคี เอื้อเฟื้อไมตรีต่อกัน